ป้าดวงนะก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคร้ายโรคมะเร็งอะค่ะ มันเข้าปอดแล้วทีนี้ทะลุลงมดลูกค่ะ ถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้ ป้าดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพศสามสิบแปดป้าดวงก็ไปตัดตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่มาปีสี่สองมันเข้าปอดเข้าปอดเนี่ยแล้วทีนี้ทะลุลงมดลูกค่ะตอนนี้ก็ไปเจาะตรงนี้ค่ะเจาะที่ตรงท้องอ่ะใช้กล้องเข้าไปเจาะต้องไปเปิดหน้าท้องค่ะเปิดหน้าท้องออกมาเลือดไหลเป็นทางเลยค่ะป้าดวงให้คีโมแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอดส์ป้าดวงเหลือยี่สิบสองโลหน้านี้ไหม้เป็นแผ่นเลยป้าดวงคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาผ่าเปิดหน้าท้องปีสี่เจ็ดใช่ไหมคะลูกสาวก็พาขึ้นไปบ้านนอกแล้วไปให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ป้าดวงก็นอนรถกระบะไปเลือดก็ไหลเต็มหลวงพ่อน้ำตาไหลเลยหลวงพ่อที่บ้านป้าดวงอ่ะเขาบอกว่าโอ้ย มึงไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยคือไม่รอดแล้วเราพูดแล้วมันขนหัวลุกท่านก็รดน้ำมนต์ให้แล้วก็กลับลงมาเพราะลูกสาวดีมากถ้าไม่ได้ลูกดีก็ตายเพราะป้าดวงรักษาหมดเป็นล้านแล้วได้มีผู้แนะนำว่ามีอาหารเสริมลูกเขยมาซื้อไปป้าดวงอัดเลยวัดแล้วคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วได้ตัวนี้ไปกินอาทิตย์เดียวป้าดวงรู้สึกลุกขึ้นไม่น่ามืดแล้วปากรู้สึกว่าจางลงแผลที่เป็นขาวๆลอกๆมันจะแดงแล้วตอนนี้ป้าดวงกินข้าวต้มได้ถ้วยหนึ่งละแต่ก่อนกินไม่ได้กินได้แต่น้ำลุกไม่ได้หน้ามืดพอมาถึงปีสี่แปด กลับไปหาหมอหมอหมอคนที่บอกว่าป้าไม่รอดเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยคนที่ตัดนมพร้อมกันตายไปหมดแล้วป้าดวงก็เลยบอกเลยบอกคุณหมอว่าเนี่ยไปทานอาหารเสริมตัวนี้เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาบอกทานไปต่อเพราะหมอเนี่ยเขาจะรักษาไปตามอาการเขาจะไม่รับรองว่าเราหายรักษาไปตามอาการของหมอจริงๆพูดได้เลยพศสี่แปดพศ สี่เก้าป้าดวงก็หาหมอตลอดเดี๋ยวนี้หมอก็นัดอีกอยู่เนี่ยพอไปปีห้าสิบแต่ไปเช็คหมดเลยค่ะ มดลูกก็ต้องใช้เหล็กเข้าไปสอดดูว่ามันมีเชื้อมะเร็งไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ หมอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จนตอนนี้มันมันสุดยอดอ่ะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ยป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้